จั่ว4ใบ <laughs>
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย สกิบิดี้เอเลี่ยน
มันเป็น
อ๋อ สกิบิดี้ เฮ้ย เดี๋ยว สกิบิดี้ซุปเปอร์ไซย่า พร้อมจะเล่นอูโน่กันแล้วครับ เดี๋ยวให้เจ้าเปาเป็นคนแจกนะครับ คนละ7ใบครับ แจกคนละ7 ใบก่อนนะครับ
Okay.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14คนละ7ใบนะครับ แล้วนี่เราก็กางไว้ แล้วเราก็เปิดใบนี้มาเป็นใบแรกครับ นี่ใครจะลงได้นะครับ ก็จะต้องมีสีเหมือนกัน หรือว่าเลขเหมือนกันก็จะลงได้ครับ เดี๋ยวให้เจ้าเปาเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ
Okay.
ถ้าสมมุติว่าลงไม่ได้ต้องจั่วจากในกองนี้ขึ้นมา
ลงได้อยู่
ใครไพ่หมดก่อนก็ชนะ แต่ว่าเวลาคนที่เหลือไพ่ใบสุดท้ายนะ อย่าลืมพูดคำว่าอูโน่นะครับ ถ้าไม่พูดคำว่าอูโน่จะไม่ได้นะครับ
โอ้ย
เจ้าเปาได้แล้ว เดี๋ยวของคุณพ่อนะครับ เจ้าเปาลงสีแดงมา คุณพ่อไม่มีสีแดง แต่คุณพ่อมีไพ่หลากสีครับเพื่อนๆ เสร็จคุณพ่อแหละ พอไปหลากสี แล้วพ่อก็เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองจ้า อุ้ย เจ้าเปาได้ลงต่อครับ เจ้าเปาลงใบนี้ คุณพ่อก็หมดสิทธิ์ลงนะครับ
จัว
จัวมา น้องตอบไม่ได้จัวมา อ้าว ได้ไหม อ้าว ได้ คุณพ่อก็มี นี่ สีเหลืองเหมือนกัน มีไหม มีไหม เอาไม่มีจัว มีไหม
ไม่มี
เลขตรงเปล่าดู ถ้าเลขตรงก็ลงได้นะครับ อ้าว ไม่มีจัวอีก อ้าว ได้ เลข8 เลข8 8 เสร็จแล้วพ่อมีไหม อ้าว พ่อก็มีเลข8เลข8อ้าว ตาเปา
ก่อน
มีไหม อ้าว ไม่มีจัว
ศูนย์
0ไม่มี เอาต่อ จัวอีก เอาเลข4โอ้ยเยอะเลยกันนี้ เยอะเลย
เขาก็เยอะนะ
ใช่ เอาดิ เอาดิ เอาต่อ ปุ๊บ เปลี่ยนไม่ได้คนละสี จั่ว2ใบเลยเหรอ เลข9กับเลข2ไม่ได้อีก เลข7เอาแล้วครับ หมดกองแน่นอนรอบเนี้ย เลข9 ได้มาเป็นปึ้ง เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่
สีเหลืองใช่ไหม
เปลี่ยนสี
แล้วพ่อก็ พอไม่เปลี่ยนหรอก พอมี
อีก 9เยอะเลย
เลข9
นี่เลข9เยอะเลย
เลข9พ่อมีไหม เอาพ่อไม่มีเลข9เหมือนกัน แต่พ่อ เปลี่ยนสี อูโน่ หมด ชนะ <laughs> เกมที่2ครับคนละ7ใบนะครับ1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 เรียบร้อยแล้วก็เปิดไปที่ขึ้นมาปุ๊บสีแดงนะครับเพื่อนๆเอาละครับ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 2
เจ้าเปาเริ่มก่อนนะครับเพื่อนๆ
โอ้ยสีแดงเยอะเลยพ่อ
เอาละครับ
นี่คูณ2
โอ้โห พ่อต้องจั่ว2ใบใช่ไหมเนี่ย ไพ่ของพ่อนะครับเจ้าเปาลงคูณ2นะครับบวก2พ่อก็จะต้องจั่วขึ้นมา2ใบนะครับ2ใบ1 2โอเคแต่พ่อมีครับสีแดงพ่อมีพ่อจำได้ นี่สีแดงตาเปา
มันมีจั่วด้วยแหละ นี่
โอ้โหสีแดงอีกเบอร์อะไรเบอร์6พ่อมีไหมเดี๋ยวก่อน เบอร์6เบอร์6ไม่มี ไม่มีก็จัว เบอร์6ไม่ได้อีก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนหนูไม่มีขอจั่วด้วย
เอ้ยไม่ได้ตาพ่ออยู่ เบอร์1ไม่ได้อีก เบอร์1อีกแล้ว เบอร์0โอ้โหเป็นกองเลยเอาได้สีแดง
หมดเนื้อหมดตัวแล้ว
ก็ไม่มี
ไม่มีสีแดงอ่ะ
เอาละแย่แล้วครับเพื่อนๆ เอาสีแดง จั่วมาสีแดงไหม อ้าวไม่ได้จั่วต่อ
แต่หนูได้
เอาเปลี่ยนสีเอาเปลี่ยนสีอะไร
สีฟ้า
เอาเปลี่ยนสีฟ้าจัดมา โอ้ สลับ อันนี้คืออะไรย้อนกลับแต่เราไม่ต้องย้อนครับเพราะเรามีกัน2คนครับไป สีฟ้ายังมีอีกเหรอ พอมีสีฟ้าไหมเอามีพอมีสีฟ้าเอาสีฟ้าไป
แล้ว แต่หนูหมดแล้ว
เอาหมดจะตัวจ้า
ก็จั่วจ้ะ
อ้าว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องหยิบใบบน เอาละเอาละจะเป่าเต็มมือเหมือนกันครับเพื่อนๆดูเลขด้วยนะ เอาละครับเอาละครับเอาได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเบอร์ไหน
เอ๊ะ
โอเคพอมีเบอร์4สีเขียว
สีเขียวหนูก็สีเขียว
โอ้ จั่ว2ใบอีกแล้วเหรอ 1เสร็จพ่อแล้ว2
เสร็จหนูมากกว่า
เดี๋ยว ตาพ่อหยุดลง1ตา แล้วก็ตาเปาเบอร์6ใช่ไหม สีเขียวเบอร์1
อ้าว เหลือสีเหลือง
สีเขียว เบอร์หนึ่ง
มีนี่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเหมือนกัน ตามมาด้วย
สีเหลือง
เบอร์หนึ่ง
นี่
ห้ามลงอ่ะเปาลงได้ ยังเพราะก็ยังไม่หมด จั่วสี่ใบ
ชนะแล้ว
สีเหลือง
เกือบชนะแล้ว
โดนจั่วสี่ใบไปเอาตามเอาสีเหลืองต่อเหลือง
หมดแล้ว
สีเหลือง
หัวพ่อหมดยัง
ยังดิ เปามีสีเบอร์ห้าเปล่าเบอร์ห้าลงได้เนี่ย
นี่เบอร์ห้าเบอร์ห้าเยอะ
เบอร์ห้า เบอร์ห้าเปลี่ยนสี สีแดง เบอร์เจ็ด
รู้ได้ไง
อูโน่ เหรอ สีแดง สีแดงพอไม่มีพอกระจัว เบอร์ห้าอ้าวเบอร์ห้าสีฟ้าจ้าเปามีบ้าเบอร์สีฟ้าเปามี
ฟ้า
พอไม่มีพออย่าพึ่งดิ พอไม่มีพอจัวไม่มีเปา
สีฟ้า
เอ้ย อ้าวสีฟ้ามีเปล่า
ไม่มี
อ้าวไม่มีจัว พัวเข้าไปสี่ใบ สอง สาม สี่ พอลงได้ดิ สีฟ้า
สีเขียวอีกแล้ว
ดิ
สีเหลือง สีแดงเหลือง ฟ้าเขียวสี ไม่มี
ไม่มีเหรอ ผมพ่อก็ไม่มีนะครับเอ้ยผมพ่อมีเบอร์8สีเหลือง
เดี๋ยวดูแป๊บโอ๊ยมัวมองอ่ะ
เอาพ่อไม่มองพ่อไม่มอง
เบอร์8ไม่มี
เปามีสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
นี่
เอาเป็นสีเขียวอีกเอาสีเขียวเบอร์5
เขียวเบอร์5
เบอร์9เอาพ่อไม่มีเปาลงต่อได้ เบอร์0อ้าวพ่อ0พ่อมีสีเหลือง เบอร์7อ้าวพ่อมีเบอร์4อูโน่ เบอร์8หมดแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นการเล่นเกม Uno Skibidi กันครับเพื่อนๆโอเคไหมฮะสนุกไหมเจ้าเปา
โอ้น่าทำไง ก็ นี่นะ สนุก
โอเคครับฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง paostory ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันใหม่ครับเพื่อนๆ